สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่รองเลขาธิการอาชีวศึกษา เปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการดำเนินงานกิจกรรมหนุนเสริม และเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษา ณ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มอบหมายให้เรืออากาศโทสมพรปานดำ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนการดำเนินงานกิจกรรมหนุนเสริม และเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษา และบรรยายพิเศษ เรื่องการจัดการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษา เดินสู่ความเสมอภาคการเรียนรู้ร่วมกันโดยมีนายพิษณุเวชโพเพชร ผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษากล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิคณะผู้บริหาร ครู บุคลากรเข้าร่วมพิธี เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ให้ความสำคัญในการขยายโอกาสการเข้าถึงทางการศึกษา โดยเฉพาะกลุ่มผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการในสังคมโดยได้จัดตั้งศูนย์บริหารงานการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาขึ้น เพื่อทำหน้าที่ขับเคลื่อนการจัดการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาสำหรับผู้เรียนพิการ และการที่จะสร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาของผู้พิการในสังคมให้เพิ่มขึ้น จึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเครือข่ายการจัดการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษา โดยการหนุนเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพ ในการจัดการศึกษาให้กับสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนผู้เรียนพิการ เพื่อให้ผู้พิการอาชีวศึกษาได้รับการพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และก้าวสู่การจัดการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิเศษอย่างแท้จริง โดยการประชุมครั้งนี้สอศ.ได้รับเกียรติจากดร.บุญส่งจำปาโพ ที่ปรึกษาโครงการอาชีวศึกษาเพื่อคนพิการ ดร.สาโรจน์ขอจวนเตี๋ยว ที่ปรึกษาโครงการอาชีวศึกษาเพื่อคนพิการ นางปัทมาวีระวานิช ที่ปรึกษาโครงการอาชีวศึกษาเพื่อคนพิการ และว่าที่ร้อยตรีอิทธิพัฒน์สมจู นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ สำนักนโยบายและแผนการอาชีวศึกษา เป็นวิทยากรและบรรยายพิเศษ